ฮัลโหลทุกคน PHM มาแล้วค่ะฮาน่าพลอยมุกดา รวมตัวกันแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีอะไรค่ะ คอยดูนะ เราจะไปไหนกัน ไปไหน
ไปไหว้พระแม่ลักษมี
นั่นก็คือไปไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะ ก็จะขอพรเรื่องความรักนี่ค่ะ ดูคุณพลอยเขา list เลยค่ะ ว่าเขาจะขออะไรบ้างเขาจะได้ถือแล้วก็อ่านไปเลยนะคะ น่าจะเยอะอยู่ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เดินมาที่จุดแรกเลยนะคะ เราก็มาไหว้พระตรงนี้ก่อนจุดแรก แล้วก็ค่อยเดินไปจุดที่สองนะคะ แต่ว่าจุดแรกพลอยก็ยืนขอพรนานมาก ดิฉันก็เลยถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ และเราก็อยู่กันที่หน้าองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากขอพรเรื่องความรักนะคะ มาที่นี่ได้เลย ส่วนดิฉันก็ขอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเร็วกว่าเพื่อนเลยสองคนนี้ก็นานอยู่นะ กว่าจะขอเสร็จดูพลอยสิตั้งใจมาก อันนี้คืออ่านที่จดอยู่นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากมีความรักมาที่นี่เลย
โอ้ หนูเหมือนซูชิมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยหนูเป็นเพื่อนกับพี่ซูชิได้ไหมคะอุ้ย
ยังไงนะ
ยกกล่องเลย
งง
ไม่ตั้งโชว์
แป๊บนึงทำไมตัดสินใจเร็วจังวะ
ไม่ต้องจุ่มไงเขาขายเลยไง